สวัสดีค่ะ พบกับมิวกี้นะคะ วันนี้มิวกี้มากับน้องฟ็อกซี่ค่ะ นี่ วันนี้นะคะมิวก็อยากจะมาขอบคุณโลกใบนี้ ขอบคุณน้องโควิดวิ่งวนเนาะ ขอบคุณที่แบบว่าทุกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นน่ะ มันมีสิ่งดีๆเสมอ มันก็สอนอะไรเราได้เยอะนะคะ จากเหตุการณ์ครั้งนี้ที่เราจะต้องอยู่บ้านใช่ไหมคะ สิ่งแรกเลยอ่ะก็คือเราได้อยู่กับตัวเองนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งแบบว่าสาวๆคนไหนหรือว่าหนุ่มๆคนไหนที่แบบว่าปกติเป็นแบบ working woman แบบทำงานเป็นคนจริงจังกับชีวิต ไม่เคยแบบนอนหายใจทิ้ง หรือว่าทำอะไรที่แบบดูตลกซิลลี่ไร้สาระอะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นจุดหนึ่งที่ทำให้เราแบบว่าปล่อยวางนะคะ แล้วก็อยู่กับตัวเองนะคะ แล้วก็ได้ทำอะไรที่แบบว่า ไม่ต้องซีเรียสไม่ต้องเครียดว่าวันนี้ฉันต้องทำอะไร1 2 3 4นี่ก็ ทำให้เราแบบมีชีวิตที่ดีขึ้น สงบนิ่ง อยู่กับตัวเองมากขึ้นนะคะ อาจจะคิดแผนการใหม่ๆ คิดงานโปรเจกต์ แล้วก็ที่สำคัญคือความสัมพันธ์ของคนในบ้านน่ะ มันดีขึ้น เพราะว่าเราจะเป็นต้องอยู่ด้วยกัน สมมติเราทะเลาะกับคุณพ่อคุณแม่พี่น้องอะไรเงี้ย เราก็ต้องหาทางอยู่ด้วยกันให้ได้อย่างแบบ สงบสุขมีความสุขเนาะ อย่างเช่นมิวเองก็แบบมีกิจกรรมแบบดูซีรีส์เล่นเกมออกกำลังกายทำอาหารกับคุณแม่ด้วยกันอย่างนี้เป็นต้น แล้วก็บางหลายๆคนมิวเชื่อว่าอาจจะแบบได้โอกาสใหม่ๆเลยนะ เพราะว่าบางทีแบบ ทำสิ่งที่ไม่เคยทำอะอย่างเช่นทำอาหารคิดเมนูใหม่ๆ ตัดผมนี่อ่ะบางคนต้องตัดผมเองไงใช่ป่ะคะอาจจะแบบค้นพบอาชีพใหม่ inspiration ว่าแบบว่าโอ้ เจอพรสวรรค์แล้วนี่แหละของฉันเลยที่แบบว่าสิ่งนี้แหละที่ฉันตามหามานานอ่ะก็เป็นไปได้ใช่ไหม ส่วนหลายๆคนเองก็คงจะแบบว่าอาจจะแบบมีความฝึกความอดทนนะคะ เพราะว่าเมื่อก่อนก็อยากได้อะไรก็ออกไปซื้อใช่ไหมเดี๋ยวนี้ถ้าจะซื้อก็ไม่ได้ไม่มีห้างไม่ได้เปิดเนาะถ้าช้อปปิ้งออนไลน์ก็แบบอาจจะต้องรอใช่ไหมทีนี้ก็แบบก็อาจจะทำให้เราแบบมีความอดทนปล่อยวางได้แบบไม่มีก็ได้ไม่ใช้ก็ได้อย่างนี้ แต่ว่าอย่างหลายๆคนก็แบบว่าก็ได้ไปค้นแบบรื้อของเก่าก็ได้อาจจะเป็นไปรื้อของเก่าก็ได้เจอของอะไรเยอะแยะอย่างนี้แถมของเก่าเนี่ยก็อาจจะเอามาแบบ ขายเป็นเงินได้ด้วยเช่นไปรื้อกระเป๋าเก่าเจอแบงก์เก่า สมบัติเก่าอะไรอย่างเงี้ยอ่ะแฟนเก่าอ่ะไม่ใช่นะอันนี้ก็ <laughs> เทรดเป็นเงินไม่ใช่นะซื้อหุ้นนะคะค่ะ แล้วก็แบบว่าอาจจะทำให้แบบว่า รักกับคนรักมากขึ้นเพราะว่าการที่เราอยู่ไกลกันก็จะรู้ว่าแบบเรารักกันมากแค่ไหนเป็นไงบ้างคะกับ ขอบคุณโลกนะคะที่แบบว่า ทำให้เราได้แบบเรียนรู้ประสบการณ์อันนี้นะคะแล้วก็ขอให้ทุกคนเตรียมพร้อมกับ โลกยุคใหม่ที่เราจะต้องเจอกันต่อไปนะคะก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วกดกระดิ่งให้มิวด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่นะคะมิวกับน้องฟ็อกซี่ไปก่อนนะคะวันนี้สวัสดีค่ะ บายค่ะ บ๊ายบาย